นาโนะ นาโนะช่วยตาด้วย นาโนะ แจ็คสันอะ แจ็คสันมันแกล้งตา นาโนะ ทุกคน นาโนะไม่สนใจผมเลยทุกคนดูดิ นาโนะไม่ช่วยผมดูดิผมโดนลุมอะ โดนพี่มาร์กกับแจ็คสันอะลุม อืมพวก สามตัวนั่นนะองค์หญิงมาเวลนำโชคก็มัวแต่กิน เนี่ยผมโดนเนี่ยพี่มาร์กแล้วก็แจ็คสันแม็กกี้มาลุมเนี่ยแล้วนาโนะเธอไม่ช่วยตาเลยเหรอ ทุกคนดูดิ นาโนะ อือหือนาโนะ เธอไม่ช่วยตาเลยเหรอ ใจร้ายนาโนะเนี่ย อืมทุกคน นาโนะเขาไม่สนใจผมเลยอ่ะ เดินผมดุไป <laughs> เขาลากที่ฉี่มากัดเนี่ยทุกคน มันแบบว่าผมเข้ามาห้องใช่ไหมครั้งแรกอ่ะ ห้องเต็มด้วยที่ฉี่อ่ะไอ้ที่ฉี่ที่เป็นชาโคมันกัดฝุ่ยเป็นฝุ่ยเลยนะทุกคนแล้วก็โมโหแต่ผมอ่ะ คาดการได้ว่าไม่องค์หญิงก็นาโนะ นาโนะ นาโนะเธอไม่ช่วยฉันเหรอโอ้โหนาโนะเธอกระโดดมันเหมือนนินจาเลยอ่ะ อืมยายนินจาน้อย นาโนะอืม ยายนาโนะ มันใช่โอ้องค์หญิงมาแล้วองค์หญิง องค์หญิงองค์หญิงองค์หญิงเธอไม่ต้องมาจับฉันจะใช้เล็บจับฉันแบบหืม มา อืมมา มากอดกัน มากอดกัน องค์หญิงชอบกอดครับองค์หญิงอืมองค์หญิงถ้าถ้าองค์หญิงมัดผมเนี่ยจะสวยนะองค์หญิงโอ้โหองค์หญิงสวยอะฮะโอ้ยดูเป็นชิลมากอะดูเป็นสาวชิลอะอืม น่ารักทำไมนำโชคนำโชคมีปัญหาอะไร นะมีปัญหาอะไร ยังไง เอาทุกคนดูดิ ดูผมมาทีไรเขาก็จะมาเนี่ยกองกันเป็นขโยงเลยแต่อย่ากัดกันแรงนะไม่เอานะไม่เอานะนาโนะนาโนะนาโนะ อย่ากัดกันแรง อ่า แม็กกี้กับนาโนะอ่าอย่าตัดกันแรง อืมองค์หญิงว่าไงจ๊ะองค์หญิง องค์หญิงบอกว่าตาอย่าไปสนใจพวกมันเลย พวกมันเนี่ยสอนไม่รู้เรื่องนะอืมเราองค์หญิงรู้เรื่องเหรอองค์หญิง องค์หญิงตุดเป็ด <laughs> องค์หญิง ทุกคนดูองค์หญิงดิองค์หญิงมาอ้อนผมแล้ว อ้อนผมอานาโนะเธอนี่ เธอนี่แบบหืมไขว้เขาทุกคนเลยนะ ฮะนาโนะ เอาพี่มาร์คกับนาโนะ พี่มาร์คเธอตัวใหญ่อ่ะพี่มาร์คนาโนะ พี่มาร์คหยุดหยุดหยุด หยุดก่อนหยุด บอกให้หยุด อืม ไม่ได้นะเนี่ย เออต้องสามัคคีกันดิ ทุกคนต้องสามัคคีกันนะ ตาพูดไม่รู้กี่ครั้งเลยเนี่ย ฮะ เล่นกันก็เล่นกันเบาๆไม่ได้เล่นกันเอาเป็นเอาตายน่ะน่ะ น่ะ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 พี่มาร์คพี่มาร์คอย่าทำน้องอย่างนั้น พี่มาร์ค แม็กกี้ แม็กกี้ แม็กกี้มัดผมก็เท่นะ แม็กกี้ แม็กกี้เหมือนอันนี้เลยอะฮิปฮอปเลยอะ แม็กกี้เหมือนฮิปฮอปเลยเวลามัดผมเสร็จ ดูดิฮะเป็นฮิปฮอปมาเนี่ยฮะฮิปฮอปมาเนี่ย อ่า มาเวลกับแจ็คสัน อื้อหือเล่นอย่าเล่นกันแรง แม็กกี้แล้วเธอจะกระโดดทำไมเนี่ยฮะไม่เข้าใจ ดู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 นาโนกับพี่มาร์ค อย่าเล่นกันแรง พี่มาร์ค พี่มาร์ค ฟังตาไหม ทุกคนทุกคนผมต้องใช้ไม้ไม้เด็ดแล้ว พี่มาร์ค ฟังตาไหมหยุด หยุด พี่มาร์ค มานี่พี่มาร์คบอกยังไงฮะ อะ อย่า อย่าเล่นกันแรงเข้าใจป่ะ เออ ตาบอกว่าตาให้เล่นกันได้ตาไม่ได้ว่าเลยนะพี่มาร์คมันดิที่ตามีขี้ตาอยู่ อย่าเล่นกันแรง เดี๋ยวก็ได้เจ็บจนได้มาพี่มาร์คพี่มาร์คมานี่พี่มาร์คมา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 ตานี้พี่มาร์คมามาตานี้มาโอมาโอตาเห็นขี้ตาอยู่อ่ะอันนี้เขาดิอืมอืมเนี่ยตาก็บอกแล้วว่าอย่าเล่นกันแรงเนี่ยให้ตาบ่นให้ตาดุตาไม่ได้ดุหนูนะ ตาแค่สอนหนูแต่ตาสอนเสียงดังไปหน่อย โอ้ มามามานี่มานี่พี่มาร์คมานี่อ่ะพี่มาร์ค มาอยู่กับตักตาเนี่ยโอ้โอ้ด้านโอ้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  โอ้น้องน้องพี่มาร์คเนาะ ตาไม่ได้ว่าพี่มาร์คนะ ตาแค่แบบว่าเออที่มาร์คก็เล่นเบาๆนะนาโนะเขาเป็นอย่างนั้นแหละอย่าไปถือสาเขาเลย นาโนะมันกากันเราก็ควรหลีกเลี่ยงเขานะ อืมทุกคน ดูพี่มาร์ค พี่มาร์คเขาพูดรู้เรื่องนะทุกคน คือเขาฟังผมรู้เรื่องที่มาร์ค อ๋อมีใครมากัดอีกแล้ว นี่ดูดิไอ้ที่ไม่รู้เรื่องนี่คือแม็กกี้จะมาอะไรอีกแล้วเนี่ยฮะ จะมากระโดดกัดดูพี่มาร์คนอนตักผมดิ นอนกับองค์หญิงพี่มาร์คน่ารักน่ารักพี่มาร์ครู้เรื่อง คือพี่มาร์คเวลาผมตะคอกเขาจะรู้เรื่องทุกคนเขาจะเป็น ตัวที่เวลาผมตะคอกนะถ้าเกิดผมหงุดหงิดใช่ปะ ถ้าเกิดเขาเหมือนประมาณว่าสอนไม่รู้เรื่องอะที่เหมือนเมื่อเช้าอะที่ผมเข้ามาคือเละเทะไปหมดอะ ผมตะคอกพี่มาร์คเขาก็จะไป ไปหลบก่อน แล้วเขาอือหือแม็กกี้เธอจะขึ้นไปอีกนิดหน่อยได้ไหม ยังไงอะฉี่อะ เออไอ้นายน ไม่รู้เรื่องสอนยากแม็กกี้เนี่ย ดูดิทุกคน จะไม่ผมโมโหได้ไงอะ คือเขาฉี่เขาก็ฉี่ไม่ตรงเห็นไหม ฉี่ไม่ตรงไอ้ห้องน้ำ น่าเกลียด ใช่ไหมนาโนะ อืมไม่แบบอย่างนาโนะเลยเนี่ยนาโนะเห็นไหม นาโนะเขามาฉี่เรียบร้อยเรียบร้อยอืมแม็กกี้ไม่ได้เรื่อง อืม แล้วยังไง ทุกคน ไอ้ที่ซับผืนใหญ่เนี่ยโคตรใช้ดีเลยมันมันใหญ่มันมัน มันไม่ค่อยปลิว อืม อะยังไง อันนี้ยังไง ยังไง แม็กกี้ แม็กกี้ยังไง ฉี่แล้วแม็กกี้ใช่ไหมฉี่บ่อยจังวะ เออนั่นน่ะดีแล้วฉี่ตรงผ้านั่นน่ะไม่ได้ฉี่ไม่ตรงแม็กกี้เขาขอแก้ตัว แม็กกี้โดนว่าให้ เก่งจ้าแม็กกี้เก่งมากเก่งเหมือนลิงเลย ต้องพูดก่อนถึงจะเก่งนะ แม็กกี้เนี่ย โอ้แจ็คสันแจ็คสันมึงตา ผมขอนอนหน่อย แจ็คสันแจ็คสันมันจะหน้าเหมือนฝรั่งทุกคนเห็นไหม นะเออทุกคนอยากรู้ว่าหูเมื่อไหร่มันจะตั้งขึ้นนะ หูโตมันดูเป็นเบบีไงรู้ ยังไง ดูพี่มาร์ค พี่มาร์คเล่นกับองค์หญิง พี่มาร์คที่มีลิ้นดำนะ แต่เขาเชื่อเขาฟังรู้เรื่องพี่มาร์ค แต่ไอ้กากันนาโนะเนี่ยดูดิ ดูดิ เนี่ย ดูกากัน มาเวล มาเวลทำอะไร มาเวลทำอะไร ทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูไอ้ ซอมบี้เขาติดตุ๊กตา ตลกมากๆเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยออกไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมอยู่กับเบบีกัน ยังไงเนี่ยฮะ ยังไง นาโนะ นาโนะ ยังไงจำแสบ จำแสบนาโนะ อืมทุกคนดูจำแสบนาโนะดินั่งในตะกร้า อือ นี่ตูดแค่นี้ตูดที่มาร์กเนี่ยมันใช่ มาใช่ตาดมเออไม่ใช่พี่มาร์คพี่แม็กกี้ พี่มาร์คอยู่ทางนี้ทุกคนนี่พี่มาร์คเออพี่มาร์คช่วยช่วยตาด้วยอืมองค์หญิง องค์หญิงเธอเธอทำไมมาฉี่อย่างนี้ อืมองค์หญิงนี่กับอืมรู้เรื่องมั้งไม่รู้เรื่องนี่เธอนี่ อืมบอกจะมาฉี่ก็ฉี่ อืม ที่ฉี่นั่นก็มี องค์หญิง แหม ใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้เลยนะ องค์หญิงเนี่ย อ่ะอย่าอย่าอย่า ขอดูฟันดิตาขอดูฟันองค์หญิงดิ องค์หญิง องค์หญิงนี่ องค์หญิงเท้าดำ นาโนะ อ่ะอย่ากัดกันแรงนะแจ็คสัน นี่แจ็คสันเล่นกับอ่า เล่นกับพี่ม้า อ่ะอย่าเล่นกันแรงอย่าเล่นกันแรง นาโนะ นาโนะเธอไม่สนใจตาเลยเหรอ แหมนาโนะ แหมปกตินาโนะจะไม่ให้ผมอุ้มนะ นาโนะ อืม อ่ะ ยังไง ยังไงเนี่ย <laughs> นำโชคอะไร นำโชคอืมอะไรโอ้ยังไงยังไงอ่ะโอ้ กัน เออทุกคน พี่มากับองค์หญิง พี่มาองค์หญิง อืม พี่มา เอ้ย โอ้ยทุกคน ใครเนี่ยโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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  ทุกคน นายนกก็มองนะไม่สนใจอืมโอ้ยอย่ากัดตรงนั้น อืมโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจอ นายนกนายนก เอาหญิงเอาหญิงอย่าไปเล่นตรงนั้นองค์หญิงองค์หญิงอย่าองค์หญิงอย่าองค์หญิงมา องค์หญิงอย่าไปเล่นโทรศัพท์นี่มานี่พวกเธอมามานี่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 ตามมานี่มานี่มานี่มาเวลมานี่ โอ้ยพวกเธอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวหยุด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 เล่นกันดีๆไม่เอาเล่นกันดีๆเล่นกันดีๆเล่นกันดี เล่นกันดีๆโอ้ยไม่ไหวแล้วตา องค์หญิงอย่าอย่านั่นโทรศัพท์นั่นไม่ถ่ายวิดีโอเอา โอ้โห ดูดูดูนำโชค ดู ดู อย่าเล่นกันแรงนะตาบอกว่าอย่าเล่นกันแรงเล่นกันได้หยอกกันได้แต่อย่าแรง ฮะ อืม ทุกคนมาเวลไปไหนเนี่ย มาเวลหายไปไหนฮะ มาเวลหายไปไหน อ้าว นะ มาเวลอยู่ข้างใน ข้างในกรงโอ้ มาเวลอยู่ในกรงเอา แล้วแล้วนี่มาฟัดอะไรกันในกรงฮะ ฮะมาฟัดอะไรอยู่ในกรง ทุกคน เขาอยู่กันในกรงคือผมเอากรงมาวางเพื่อให้เขาเคยชินไงทุกคนเวลาเราไปไหนเนี่ย เวลาเขาอยู่ในกรงเขาก็จะได้ใช่ไหม คือมันก็ใช้ประโยชน์ได้เวลาเขาอยากจะนอนอยากจะเล่นอะไรเนี่ย เวลาเรา เราจะอพยพไปมันก็ง่าย อ่านาโนเธออย่าเล่นแรงดิ โอ้โหทุกคน นาโนหยอกแรงอ่ะทุกคนดูดิ นาโนหยุด อืม หยุดอย่าเล่นแรง อย่าเล่นแรง พวกนี้พูดเพราะไม่ได้ทุกคนผมต้องใช้เสียงพลังเสียง ตาเจ็บคอนี่ตาใช้พลังเสียงเนี่ย อ่า แม็กกี้ พี่มาร์ค พี่มาร์ค พี่มาร์คหยุดก่อนออกมากันก่อน หยุดฟังรู้เรื่องไหม พี่มาร์ค ออกมาหยุดก่อนแจ็คสัน เธอเล่นกันแรงนะ เออ พี่มาร์กอ่ะอืมอย่าเล่นกันแรงดิหนูเออไงทุกคน คือพวกนี้ นาโนะเนี่ยเธอเนี่ย เธออย่ามาแกล้งนำโชคกันนะ ไปแม็กกี้ เธอจะอย่าไม่เอาไม่เอาหยุด อ่านาโนะ นาโนะ หยุดหยุด นาโนะ นาโนะ มานี่นาโนะ อืมทุกคนดูดิ ตัดดูดิแจ็คสันกับองค์หญิงมานั่งตักผมแล้ว นาโนะ ถ้าฉันเปิดประตูออกไปเธอให้อยู่เธออยู่ข้างนอกนะข้างนอกร้อนจะตาย อืม ดูดิ ดูดิมาเวลมาเวลแบบเบื่อเซ็ง มาเวลนอนเล่นอยู่ตัวเดียว นาโนะนี่มันแสบทุกคนมันอยากจะออกก็ออกใช่ไหม อือพอจะออกไม่ได้นะมันก็จะร้องร้องให้ตัวอื่นมองอ่ะ นาโนะนี่แสบโอ้โน่นโน่นน้ำโชคมาตามมาโอ้น้ำโชคน้ำโชคมาผมยังไงลูก เล่นมาเวลนอนเหรอมาเวลนอนในกรงน้ำโชคไปนอนปะ อืม นอนไหม เดี๋ยวตัวแสบเดี๋ยวตัวแสบเข้าไปในกรงแล้ว โอ้โหใครฉี่วะทำไมดังดังลั่นเลยอะแจ็คสันทำไมเธอฉี่เยอะอย่างนั้นน่ะ เออแต่เขาฉี่ในห้องน้ำไงทุกคน โจกโจกโจกเลย แจ็คสันหน้า แจ็คสันเธอฉี่แบบเยอะมากเลยนะ เห็นไหมนาโน นาโนเขาเก่นแก้แสไหมเดี๋ยวก็ไปร้องจะออกมาว่าเดี๋ยวก็จะมา นั่งหน้ากรงเห็นไหมโอ้ดูดิทุกคน เมื่อกี้อ่า เมื่อกี้นำโชคแอบมองผมว่า แม็กกี้ฉันรู้เธอจะกัดผ้าม่าน อ่าเห็นไหมฉี่แล้วไปฉี่ห้องน้ำแล้ว อืม ยังไง ยังไงเธอจะไปลุมผู้หญิงเหรอลุมองค์หญิงเหรอ เออ น้ำโชควันนี้มาตานี้น้ำโชค น้ำโชคไม่อยากสนใจใครน้ำโชคเป็นยังไงลูก เป็นยังไง ดูเขาใช้สายตามองน้ำโชค น้ำโชคหนูเป็นยังไง ทำไมหนูเหมือนตุ๊กตานะเขาว่าหนูเหมือนตุ๊กตาเลย คือน้ำโชคจะเบา ทุกคน ทุกคนดูพากันไปหลังห้องน้ำดิ นะ ชายหนุ่มสามตัว แล้วจะไปลุมองค์หญิงตัวเดียวนี่เหรอ เธอ เธอทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะองค์หญิงมานี่องค์หญิง องค์หญิง องค์หญิงมาตานี่ องค์หญิง นาโนมาแทนนาโนเธอนี่แบบ รู้สึกว่าเธอกากันนะ กากันนะเธอเนี่ย ตา ทำไมตาบ่นขี้บ่นจังเลย หนู หนูเวียนหัวไปหมดแล้วตาบ่นหนู นาโนก็เธอแสบเนี่ย เธอแสบมากเลย ดู น้ำโชคก็ชอบมองอืม อืม <laughs> น้ำโชคจะอย่างตามมอง น้ำโชค ทำไมหนูน่ารักจังเลยน้ำโชค เอฟ ซี เขาบอกว่าอยากเห็นหน้าน้ำโชคชัดๆนี่ทุกคนเห็นชัดไหมเมื่อกี้เขา ลืมตามา ฮะยังไง ยังไง อืมไอ้ ไอ้ นาโนเธอเนี่ยอะไรนาโน อืมนาโน ไอ้นาโน ไอ้ ไอ้ ไอ้ชินาโน ทุกคนระหว่างนาโน นาโนกัดผมเนี่ยน้ำโชคมอง พวกเธอจะแกล้งฉันใช่ไหมมาแกล้งฉันใช่ไหมมาแกล้งคืนนะเคยแกล้งฮะ มา แล้วก็เกรง เดี๋ยวมาเลย สองตัวนี้ฮะสองตัวนี้ใช่ไหม สุดท้ายใครฮะ โดนเพชรล็อกแล้วโดนล็อกแล้วโดนพ่อมดทิ้งหน่อยล็อกแล้วแหมเมื่อกี้เมื่อกี้ตายยังไม่แปลงร่างนะ อ้าว พี่มาร์ค พี่มาร์คตาบอกว่ายังไงบอกว่าอย่าเล่นแรง พี่มาร์ค จำเลยนะตาพูดยังไง นาโน แม็กกี้ แม็กกี้ ออกมาจากตรงนั้น แม็กกี้ ตรงนั้นมันที่ฉี่นะ ได้ยินไหมนะโอ้น้ำโชคตาไม่ได้ดูหนูนะตาดูแม็กกี้นู่นน้ำโชคมองผมนะทุกคน น้ำโชคมองผมใหญ่เลย อืมพี่มาร์คก็ ก็หนูอ่ะ ก็ตาม ก็หนูอย่างนี้นะหนูเป็นพี่ชายคนโตอ่ะ ดูทุกคน พี่มาร์ค พี่มาร์คมานี่ก็ เมื่อกี้ผมดูเขาไงอืมพี่มาร์ค พี่มาร์ค พี่มาร์คนั่งโอ้ย โอ้พี่มาร์ค อืมพี่มาร์คพี่มาร์ค อืมพี่มาร์ค อืมพี่มาร์ค พี่มาร์ค นี่พี่มาร์คครับทุกคน เฮ้ย เสียงตาแห้งแล้วนะเนี่ยทุกคน พี่มาร์ค โอ้พี่มาร์คพี่มาร์คน่ารักจริงๆ อืมพี่มาร์คน่ารักจังเลยอืมหอมแก้มพี่มาร์ค อืม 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 แจ็คสัน นาโนะ ทุกคน ทุกคนผมจะใช้ไม้ตาย ระหว่างพวกเด็กๆป่วนกันเห็นไหม คือดูดิน้ำโชคก็นอนเห็นไหม สงสารน้ำโชคพวกเธออย่าไป เออพวกเธอนี่อืมเอาแม็กกี้มาเวลนอนอยู่เธอนี่ ไม่มีมารยาทเลยแม็กกี้เนี่ยโอ้โหมาเวล นะ มาเวลบอกว่ารำคาญ เขาจะนอนเสียงดังกันน้องมาเวลนะ เข้าไปนอนดิ บ้านใครบ้านมันอ๋อเอาเอาอะไรเนี่ยจะจะโอ้โหอะไรของเธอเนี่ย อืม อืม เอาเข้าไปนอนบ้านใครบ้านมัน ดูทุกคน มาเวลนอนไม่สนใจแล้วไม่สนใจใครไม่รู้ นาโนนาโนตัวแสบ ตัวแสบ ยังไง ยังไงอ๋อดูน้ำโชคทุกคน น้ำโชคนอนหูตั้งเลย น่ารัก โอ้ดูเท้าเขาดิทุกคนเท้า โอ้เท้าดูแบบปุยปุยมัน โอ้น่ารักนะ เด็กน้อยน่ารักเลย อืม ดูดิ มาเวลมาเวลนอน ยังไง ไป พี่มาร์ค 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 พี่นะพี่มาร์คชอบทำคิ้วขมวดนะมันก็จะเหมือนในแม็กกี้นะ คนดูดิ ความ กากันของนาโนะ กับองค์หญิงองค์หญิงนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะ อืมไปชอบหยอกเขาพอเขาเล่นแรงหน่อยก็ทำเป็นร้องเกี๊ยกเนี่ย เนี่ย เนี่ย ดู ดู เห็นไหม แสบไหมนะ เนี่ยเขาก็จะไปเล่นฟัดกับ พี่มาแล้วเดี๋ยวเขาเจ็บเขาก็จะร้อง แล้วเขาไปเล่นแรงๆกับเขา ขี้เกียจพูดแล้วพวกเธอเนี่ย อืม อะไร อะไรของพวกเธอโอ้โห น้ำโชคตาผ้าห่มมาห่มให้หนูนะ ทุกคน ผมผ้าห่มมาห่มให้น้ำโชคกันอืม เอาเอา เอาหมูให้น้ำโชคกอดด้วย ทุกคนทุกคนพอดีผมออกมาหน้าบ้านใช่ไหม รู้ป่ะผมจะเรียกซอมบี้เรียกยังไงนี่ไงที่ผมเล่าให้ฟังนี่นางห่วงมากเลยนะตุ๊กตาตัวเนี้ย ห่วงมากเดี๋ยวดูนะผมจะเรียกซอมบี้นะ ทุกคนสังเกตนะผมเรียกซอมบี้ <laughs> เห็นยังเห็นยังเห็นยังนางห่วงมากนางห่วงมากโอ้นางห่วงมาก <laughs> ห่วงมากเอาไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอเอานะ อ่าวางวางวางเหมือนเดิมทุกคนนาย นาย นายจะห่วงตุ๊กตานาง อืม อืมห่วงขนาดนั้นเลยเหรอซอมบี้อืม ห่วงขนาดนั้น ซอมบี้ อืม เออทำไมทำไมฉันขอไหม ฉันขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอได้ไหม อ่ะอ่ะนอนลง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  จะไม่ให้ลูกกินนมเหรอไม่ให้หมูกินนมเหรอเอาไปกินนมอ่า อ่าหมูหมูเอากอกหมูหน่อยหมูหน่อย อ่ากอกหมูหน่อย